เราจะเลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุขนะคะ ต้องบอกว่า วันนี้ก็เอาเทคนิคมาบอกก็นำมาใช้กับของตัวเองด้วยนะคะข้อข้อแรกค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะพี่กัลไม่ได้เห็นแค่คุณแม่นะพี่กัลเห็นคุณพ่อหลายท่านมากเลยค่ะพ่อและแม่ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันค่ะพ่อและแม่ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ คุณพ่อต้องเข้าใจว่าคุณแม่เพิ่งคลอดเหนื่อย ช่วยดูแลหาข้าวหาน้ำให้กินนะคะคุณแม่ก็ต้องมีความเข้าใจว่าคุณพ่อออกไปทำงานมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะคุณแม่ต้องปรับอารมณ์ให้ใจเย็นขึ้นนะคะและรอคอยสิ่งที่คุณพ่อทำให้อย่าเพิ่งไปอารมณ์ขึ้นใส่นะคะความเห็นอกเห็นใจกันนะคะก็จะทำให้ มันไม่เกิดการปะทะกันนะคะเราก็จะได้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะพ่อแม่อย่าคาดหวังในตัวกันและกันสูงเกินไปค่ะยังไงนะคะ คาดหวังว่าเดี๋ยวคุณพ่อ เอ่อจะซื้อของรางวัลมาให้คุณแม่หรือว่าคาดหวังว่าคุณพ่อจะต้องเอ่อทำงานเสร็จแล้วต้องกลับมาช่วยแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราถ้าเราคาดหวังสูงแน่นอนมันก็จะผิดหวังตัวคุณพ่อเองก็อย่าคาดหวังในตัวคุณแม่เยอะว่าคลอดลูกแล้วจะกลับมามีเวลาให้ตัวเองเหมือนเดิมเราแทบไม่มีเวลาให้กับตัวเองแล้วเราจะมีเวลาให้กับคุณพ่อได้เยอะได้ยังไงนะคะแต่สุดท้ายพี่กัลก็ยังแนะนำว่าให้คุณแม่แบ่งเวลาให้กับคุณพ่อนะคะ ทีนี้ข้อที่สามอ่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุข ดูแลเองดูแลตัวเองได้กี่นาทีคะทุกวันนี้ <laughs> คุณแม่ยิ้มสิบนาทีถึงไหมการดูแลตัวเองของพี่กัลไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเข้าสปาแบบว่าเป็นชั่วโมงนะคะแค่สิบนาทีก็ฟินแล้วเนาะสิบนาทีเดินไปชงกาแฟอร่อยอร่อยกินสิบนาทีออกไปเซเว่นหน้าปากซอยแค่นี้ค่ะสำหรับเวลาดูแลตัวเองนะคะสิบนาทีให้คุณพ่อช่วยบีบไหล่บีบหลังให้แค่นี้ฟินแล้วไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะแล้วก็หาเวลาให้กันและกันบ้างเป็น บางเวลานะคะลูกหลับคุยกันบ้างนิดนึงนะคะ ทีนี้สิ่งที่ทำให้พ่อแม่มีความสุขต้องบอกว่า เอ่อพ่อแม่จะมีความสุขได้ลูกน้อยของเราต้องเป็นไงแข็งแรงนอนหลับได้กินได้ไม่เจ็บป่วย ไม่มีท้องผูก อึออกบางคนนี่ลุ้นอึลูกทุกวันใครเคยเป็นบ้างเป็นเนาะพี่แกก็แบบ อยากให้คือลูกต้องอึทุกวันน่ะถ้าไม่อึรู้สึกว่าไม่สบายใจทั้งทั้งที่บางทีอ่ะสองถึงสามวันก็ได้ไม่จำเป็นต้องทุกวันนะคะหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วอ่ะแต่เราจะแบบคอยจะกังวลบางครั้งเห็นลูกเบ่งหน้าดำหน้าแดงนะคะ บิดตัวอึไม่ออกอึออกแข็งพี่ว่าเชื่อว่าพ่อหลายคนมีประสบการณ์ล้วงอึลูกใครมีประสบการณ์ไหม <laughs> นั่นยาปะปะพี่พ่อพี่กับป๊าป๊ามีเหมือนกันนะคะล้วงอึลูกพี่จำได้เลยค่ะล้วงแบบว่าต้องล้วงอึทุกวันนี้เล่าให้ลูกฟังลูกก็ขำนะคะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่คุณพ่อล้วงอึลูกจากการท้องผูกนะคะต้องบอกว่าอันนี้ถ้าเราลูกขับถ่ายดีนะคะแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะสบายใจนะคะนอกจากนี้นะคะเราต้องดูแลลูกน้อยยามเจ็บป่วยเจ็บป่วยให้ลูกเนี่ยนอนหลับได้สุขสบายนะคะ ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกเด็กสมัยนี้เนาะไปเนิร์สไปโรงเรียนนะคะ กลับมาน้ำมูกกลางมาเลยค่ะ อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ทุกอย่างที่เป็นเชื้อไวรัสเนี่ย มันทำให้ลูกมีน้ำมูกคัดจมูกไม่สบายตัว ทีนี้พอทำอย่างนี้มีอาการแบบนี้ทำให้น้องเนี่ยตื่นระหว่างกลางดึกนอนหลับไม่สนิทนะคะ วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะของ Little Heart ที่พี่กันนำมาวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า เอ่อมีตัวช่วยนะคะ เป็นเซตนี้นะคะ มีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ของ Little Heart นะคะ ตัวที่ช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยววางโชว์ใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ใครเคยใช้บ้าง ผลิตภัณฑ์จังหวัดลำพูนเองนะคะ ของตำบลป่าโชคดีนะถ้าพี่กันจำไม่ผิดเคยใช้ด้วยเหรอคะ <laughs> เก่งมากค่ะซื้อในร้านยาเอ็กต้าพัทนะคะ ในเซเว่นมีขายคือทุกครั้งที่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไปเลยจ้านะคะ ตัวนี้เขาเป็นเอ่อแผ่นนะคะ จากน้ำมันหอมแดงนะคะ ของเมืองไทยของลำพูนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ช่วยให้ลูกน้อยหลับสบาย ไม่หายใจคีดคาดไม่แน่นจมูกนะคะ เด็กๆเนี่ยจมูกเล็กนิดเดียวเวลาที่เขามีภูมิแพ้เป็นหวัดเนี่ยเยื่อบุจมูกมันจะบวมค่ะ พอเยื่อจมูกจมูกบวมเขาจะหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ ตัวเนี้ยช่วยได้นะคะ เราผลิตภัณฑ์คือเป็นออร์แกนิก ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะคะ แปะไว้ใกล้ตัวลูก แปะแปะไว้ที่เสื้อผ้าได้เลยนะคะ ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นตลอดทั้งวันเลยตัวนี้นะคะ ลูกน้อย ถ้าลูกน้อยหลับได้นะคะ ลูกน้อยหลับได้เมื่อไหร่นะคะ เขาจะหายป่วยเร็วคุณแม่คุณพ่อลองสังเกตดูเวลาที่ลูกเป็นหวัดนะคะ ทำให้ลูกหลับให้สนิท ตื่นมาเขาจะสดชื่นขึ้น แล้วก็อาการป่วยดีขึ้นนะคะ ตัวนี้คือติดไว้ประจำบ้าน หมดไปเลยค่ะ ร้านยาเอ็กต้าพัทนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ นอกจากของ Little Heart Nature แล้วนะคะ เขาจะมีเป็นสติกเกอร์หัวหอมแล้วนะคะ ยังมีอีกนะคะเป็นนะคะ เชียงใหม่ยุงเยอะไหมคะ เยอะเนาะ ผลิตภัณฑ์กันยุงค่ะตัวนี้นะคะ อ่า ผลิตภัณฑ์กันยุงของ Little Heart Nature นะคะ มีทั้งหมดสามกลิ่นนะคะ คือลาเวนเดอร์เบอร์กามอตนะคะ แล้วก็ไพรหอมนะคะ ใช้สมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ได้ตั้งแต่แรกเกิดทั้งสองตัวเลยนะคะ สามารถใช้ได้แรกเกิดนะคะ กาวลอกออกง่ายไม่ติดเสื้อผ้านะคะ ซึ่งจะบอกว่า ทั้งสามผลิตทั้งผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ ผ่านมาตรฐานนะคะจาก ยู เอส ดี เอ นะคะ มันบ่งบอกว่าเป็นยังไง เป็นออร์แกนิกตัวนี้นะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ ผ่าน อี ยู ด้วย อี ยู ออร์แกนิกนะคะ ตัวกันยุงเนี่ยกันได้ สิบสอง ชั่วโมง เทคนิคการติดสติกเกอร์กันยุง อันนี้เทคนิคของพี่กันนะคะ พี่กันจะแปะด้านหน้าหนึ่งอัน ด้านหลังหนึ่งอันให้กับลูก ป้องกันรอบตัว คือยุงอ่ะเป็นพาหะนำโรคหลายชนิด เราจะป้องกันลูกโดยการที่ให้อยู่ในบ้านที่มีมุ้งลวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ ลูกต้องไปวิ่งเล่นตามพัฒนาการเด็ก แปะไปเลยจ้า จะได้ไม่มียุงกัดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดโรคไข้เลือดออก มาลาเรียนะคะ ป้องกันได้นะคะ ด้วยสติกเกอร์กันยุงนะคะ ของ Little Heart นะคะ อีกหนึ่งปัญหาเนาะลูกท้องผูกเมื่อกี้ใครกินเจลลี่บ้างอร่อยไหมลูก กินอยู่ <laughs> เจลลี่กินอยู่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะของอินโฟไลท์นะคะ มีน้องกินไปแล้วได้รับรางวัลไปแล้วนะคะ ทีนี้ปัญหาลูกท้องผูก ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่พ่อแม่กังวลเลยนะคะ ตัวของอินโฟไลท์เนี่ย มีทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์ค่ะนะคะอ่า ตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้นะคะ อินโฟไลท์โปรไบโอติกถ้าใครเคยได้ยินโปรไบโอติกเนี่ยโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะคะ เป็นจุลินทรีย์ในร่างกายนะคะ ซึ่งจะบอกว่าในน้ำนมแม่ของเราเนี่ยที่ทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกันเพราะว่าเขามีโปรไบโอติก ตัวหลักๆเนี่ยสามสายพันธุ์ซึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีโปรไบโอติกสามสายพันธุ์ในในน้ำนมแม่จะช่วยให้ลูกปรับสมดุลการทำงานของลำไส้นะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงภูมิแพ้นะคะ ตัวอินโฟไลท์สีม่วงนี้นะคะ เป็นโปรไบโอติกเนาะ ซึ่งโปรไบโอติกสามสายพันธุ์นี้นะคะจำชื่อยากนิดนึงนะแลคโตบาซิลลัสนะคะแลมโมซัสนะคะ ไบฟิโดแบคทีเรียมบีแล้วก็ไบฟิโดแบคทีเรียมลองกันนะคะ มีทั้งสามตัวนี้ในอินโฟไลท์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสีม่วงนะคะ ซึ่งเขาไม่ เขามีทุกขนาดนะคะ มีโปรไบโอติกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่าเมื่อกี้เด็กๆกินแล้วนะคะ เจลลี่อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อันนี้นะคะเป็นเจลลี่ผักค่ะใครมีปัญหาลูกไม่กินผักมีปัญหาลูกท้องผูกนะคะ จะมีใยอาหาร ซึ่งเวลาที่ลูกท้องผูกก็คือปัญหาคือ ใยอาหารไม่พอนะคะ ต้องกินเสริมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเหมือนขนมเด็กๆจะชอบนะคะอ่ะตัวนี้สำหรับโปรไบโอติกหกเดือนขึ้นไปนะคะ เจลลี่หนึ่งขวบขึ้นไปตัวนี้นะคะหนึ่งขวบขึ้นไปกินได้เลยนะคะ ซึ่งเขาเป็น Top eight free นะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของแพ้อาหารนะคะ สามารถกินได้เลยนะคะ อ๋อที่บอกว่าเด็กๆกินได้ไม่ต้องกลัวฟันผุนะลูกไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วแบบจะได้น้ำตาลเยอะนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของวันนี้นะคะ เป็น อินโฟไลท์ไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ จะเป็นผงสำหรับเด็กหกเดือนนะคะทำให้อึนิ่มอึออกง่ายนะคะ มีพรีไบโอติกอาหารของโปรไบโอติกด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอินโฟไลท์ไฟเบอร์นะคะ ทั้งอินโฟไลท์ไฟเบอร์และอินโฟไลท์ โปรไบโอติกเนี่ย จะเป็นผงที่เทลงน้ำแล้วไม่มีสีไม่มีกลิ่น เราสามารถหยอดในอาหาร หยอดในเครื่องดื่มให้ลูกกินได้เลย คือจะกินง่ายนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ค่ะ ลูกสุขสบายดีแล้วไม่มีปัญหาท้องผูกแล้วนะคะทีนี้สิ่งที่เราต้องสอนลูกเพื่อใช้ชีวิตอย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่กับลูกจนโตเขาต้องออกไปใช้ชีวิตในสังคมค่ะตอนนี้เรา อยู่กับเขาดูแลเขาได้ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาต้องไปออก เจอกับคนอื่นค่ะเราอย่าลืมสอนทักษะที่จะช่วยให้เขาไปใช้ชีวิตกับคนอื่นได้นะคะทักษะที่ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งค่ะสอนให้เขารู้จักสร้างความสัมพันธ์ค่ะวันนี้ดีใจมากเด็กๆกล้าขึ้นเวทีเด็กๆกล้าแสดงออกเด็กๆกล้าพูดกับประกันอันนี้ก็ได้แล้วนะคะ สอนให้ลูกสร้างความสัมพันธ์นะคะกับคนอื่นให้เป็นนะคะจริงๆแล้วพ่อแม่ก็เป็นแบบอย่างได้นะคะพ่อแม่เป็นแบบอย่างได้ยังไงคือเวลาเดินเจอคนที่ไม่รู้จักเวลาไปเที่ยวเลยเนาะเราไปคุยกับคนแปลกหน้าได้นะคะรู้จักการที่จะเข้าหาคนพูดคุยกับคนอื่นนะคะ ส่งเสริมความเข้าใจเข้าอกเข้าใจคนอื่นต้องให้ลูกเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่นแต่ก่อนที่ลูกจะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อนด้วยนะคะ รู้จักให้รู้จักให้อภัย ยืดหยุ่นเป็นอันนี้เราต้องสอนให้ลูกเรานะคะ สอนให้ลูกมีความฉลาดทางด้านอารมณ์หรือว่า อี คิว สำหรับเด็กเล็กๆแบบนี้สิ่งที่เราจะสอนคือเรื่องอะไรสำคัญมากๆค่ะเรื่องของการจัดการอารมณ์ ก่อนจัดการอารมณ์ได้เด็กๆต้องรู้จัก อารมณ์นะคะที่รู้จักอารมณ์อารมณ์อะไรที่เราควรสอนลูกเศร้าใจเสียใจ ยินดีโมโห โกรธ นะคะสอนลูกให้รู้จักนะคะแล้วก็สอนวิธีการจัดการอารมณ์ค่ะสอนการจัดการอารมณ์นะคะก็คือเช่นนับหนึ่งถึงสิบนะลูก นะคะเล่านิทานให้ลูกฟังว่าดูว่าเล่านิทานให้ลูกฟังว่าดูว่าหนูนี่จัดการอารมณ์ยังไงป๋องแปงจัดการอารมณ์ยังไงอันนี้ก็สำคัญมากนะคะสอนผ่านนิทานสำหรับลูกน้อยวัยเล็กๆแบบนี้และที่สำคัญค่ะ พ่อแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่างค่ะพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้อยนะคะว่า เราเป็นตัวอย่างในการจัดการอารมณ์ง่ายๆเลยค่ะโมโหลูก โมโหลูกมากค่ะ ถามว่าโมโหผิดไหมไม่ผิดนะคะลูกก็โมโหไม่ผิดแค่เรารู้จักว่าเรากำลังรู้สึกยังไงและจัดการอารมณ์ยังไงนะคะโมโหไม่ผิดเลยนะคะเราเป็นแบบอย่างค่ะตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วลูกแม่โกรธมากแม่โกรธมากเลยนะ เดี๋ยวแม่ขอนับหนึ่งถึงสิบก่อนนะแล้วก็ทำให้ลูกดูเป็นแบบอย่างดีที่สุดเลยทุกอย่างสิ่งการสอนที่ดีที่สุดคือการเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้อยนะคะอันนี้พี่กัลฝากไว้นะคะนอกจากนี้ค่ะลูกต้องใช้ชีวิตในข้างนอกอย่าลืมสอนให้เขาช่วยเหลือตัวเองนะคะ ถ้าเราทำให้เขาทุกอย่างเนี่ยนะคะเขาจะสามารถไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เอ่อสอนช่วยเหลือตัวเองสอนทำงานบ้านนะคะรู้ไหมว่าลูกสอนทำงานบ้านตอนกี่ขวบได้กี่ขวบต้องสอนตอนกี่ขวบดี
สี่ขวบ
เริ่มสอนจริงๆแล้วเริ่มสอนเขาพูดรู้เรื่องแต่ว่าสอนแล้วเขาจะสามารถ ให้หน้าที่รับผิดชอบเขาได้กี่ขวบอะคำถามไม่ไม่ใช่ชายเดี๋ยวกันถามใหม่ เราจะให้ลูกเริ่มรับผิดชอบงานบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองตอนที่อายุเท่าไหร่คะ และสี่ขวบค่ะเอาที่จะดีคือให้สี่ขวบแต่เด็กที่รู้เรื่องเร็วอาจจะสามขวบได้นะคะจากการกอดการอุ้มที่เราจะทำบ่อยๆแล้วนะ คำพูดที่เราควรจะพูดกับลูกนะคะ เป็นประจำนะคะหนึ่งแม่รักลูก ไม่ใช่แค่พูดกับน้องตัวเล็กๆนะคะลูกที่โตเป็นวัยรุ่น ก็พูดกับเขาบ่อยๆแม่รักลูกนะ รักหนูนะ บอกกันทุกคืนทุกวันเป็นประจำอันนี้พูดได้เลย แม่ภูมิใจในตัวลูก อันนี้ก็ต้องพูดนะคะเราไม่จำเป็นต้องภูมิใจเมื่อลูกสอบได้ที่หนึ่งนะคะ เราสามารถภูมิใจในตัวลูกแม้กระทั่งลูกทำเรื่องเล็กๆเช่น กินข้าวเองใครกินข้าวเองยกมือขึ้นสิลูก เก่งมาก ใครกินข้าวเองเก่งมากนะคะ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยลูกกินข้าวเองนะคะแม่ภูมิใจมากเลยที่ลูกเตรียมกระเป๋าไปโรงเรียนเองแม่ภูมิใจมากเลยที่ลูกมีความรับผิดชอบในการทำการบ้าน ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องมาคอยบอกนะคะ คือจริงๆแล้วคือเวลาที่การเลี้ยงลูกมาสองคนพี่กันย้อนกลับไปมองนะคะพี่ไม่ต้องคอยบอกว่า วันนี้ลูกเรียนวิชาอะไร ลูกต้องเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างอันนี้คือเรื่องจริงที่พี่พี่ย้อนกลับไปมองตัวเองเนาะเพราะพี่ไม่เคยต้องไปถามลูกแบบนั้นเลยแล้วลูกไม่มีปัญหาว่าคุณครูตามว่าแม่คะวันนี้น้องจินนาไม่ทำการบ้านคือไม่มีนะคะเพราะเราสอนเขามาดีแล้วแล้วเราทำให้เราลืมไปเลยว่าเราต้องคอยดูแลเขาเรื่องนี้เพราะพี่การจริงๆเราเป็นแม่ทำงานเป็นทำพยาบาล full time ทำทั้งเพจคุณพ่อก็ทำงานทั้งคู่ทำงานหมดนะคะเราเลี้ยงลูกแบบเป็นคนแม่ที่ทำงานคุณพ่อที่ทำงานเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาเออลูกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีถ้าเราสอนมาดีเราชีวิตเราจะสบายนะคะ ชมไปเลยค่ะไม่ต้องชมถึงความความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แค่เรื่องเล็กๆชมไปเลยนะคะแค่ลูกมีความพยายามเวลาชมลูกนะให้ชมที่ความพยายามนะคะเช่น เอ่อลูก อ่าฝึกปั่นจักรยาน เมื่อลูกฝึกปั่นจักรยานนะคะยังปั่นไม่ได้หรอกปั่นแล้วก็ยังงองแงกงองแงกล้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ แต่แม่เห็นเลยนะวันนี้หนูมีความพยายามมากเลยลูก หนูพยายามที่จะฝึกปั่นนะอะไรอย่างเงี้ยคือชมเป็นชมเป็นเรื่องของความพยายามนะคะอ่ะสองคำแล้วนะแม่รักลูกแม่ภูมิใจในตัวลูก แม่ขอโทษใครเคยพูดไหมพูดเนาะเวลาเราก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งเป็นแค่มนุษย์ที่ไม่ได้ อะไรอะบรรลุโสดาบันนะคะเรายังมีอารมณ์นะคะถามว่ามีอารมณ์ไม่ผิดนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เราเผลอเผลอมีอารมณ์แล้วเราหลุด เปี้ยไปหนึ่งเปี้ยอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่ควรทำคือรู้สึกตัวและขอโทษลูกนะคะ แม่ขอโทษลูกลูกแม่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แม่ขอโทษหนูนะคราวต่อไปแม่จะพยายาม ครั้งต่อไปถ้าแม่พูดอย่างนี้เรื่อยๆเชื่อไหมวันหนึ่งคุณลูกจะมาบอกแม่ว่า แม่หนูขอโทษนะเดี๋ยวคราวต่อไปหนูจะพยายามเขาจะพูดอย่างนี้กลับมากับเราพี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจเจอประสบเรื่องนี้แล้วนะคะวันนี้พี่กันก็เจอแล้วกับตัวเองเลยกล้าที่จะมาพูดกับทุกคนนะคะแม่ขอโทษลูกโอเคแม่ยกโทษให้เดี๋ยวคราวต่อไปหนูตั้งใจนะนี่อีกหนึ่งคำแม่ยกโทษให้นี่คือสอนให้เขารู้จักการให้อภัยเนาะให้อภัยกันนะคะ มีเรื่องอะไรอีกนะคะอาสอนมีคำที่พี่กันเตรียมมานะคะอ่าแม่เชื่อว่าหนูทำได้แม่เชื่อว่าหนูทำได้เช่นเนี่ยขึ้นเวที เด็กบางคนไม่กล้าขึ้นเนาะ แม่ว่าหนูทำได้หนูไปเลยลูกไปเลยอะไรเงี้ยให้เขาเชื่อให้เราแสดงความเชื่อมั่นในตัวเขาลูกเป็นลูกเราถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อมั่นในตัวลูกแล้วใครจะเชื่อมั่นในตัวลูกลูกเราไม่ต้องเก่งที่สุดนะคะ ขอให้เก่งในสายตาเราก็พอแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องเอาลูกเราไปแข่งกับใครนะคะ แค่เก่งในสายตาคุณพ่อคุณแม่พอแล้วนะคะ อะไรอีกคำพูดที่อยากให้พูดอ้อ ลูกแม่หนูเป็นคนสำคัญของแม่อันนี้ก็ต้องพูดนะคะมีอะไรอีกนะอ๋อขอบคุณเคยขอบคุณลูกไหมขอบคุณนะที่เกิดเป็นลูกแม่แม่ดีใจมากเลยที่หนูเป็นลูกแม่หนูมีลูก แม่อย่างพี่การวิทย์พูดว่า แม่กับป๊าดีใจมากเลย ที่แม่มีพี่จันจ๋ากับน้องจินนาเป็นลูกนะคะเราจะพูดถึงเขาแบบ สร้างความ มีคุณค่าในตัวเองให้กับเขานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะนอกจากนี้นะคะพี่ก็ยัง ยังไม่ได้อวยลูกอย่างเดียวไม่ได้ภูมิใจในดีใจที่มีลูกนะคะพี่ก็พูดให้เขาฟังว่าแม่ดีใจมากเลยที่มีที่แม่เลือกป๊าป๊ามาเป็นพ่อของลูก เวลาต่อให้เราโกรธพ่อมากโมโหพ่อมากนะคะต่อให้เราวันนี้อารมณ์ไม่ดีอยากจะกินหัวพ่อมากอย่างนี้เราก็ต้องพยายามบอกว่า ก็คือเพื่อให้เพราะว่าลูกที่มีความสุขครอบครัวที่มีความสุขลูกเห็นคุณค่าของพ่อแม่นะคะเราชมป๊าป๊าให้ลูกฟังป๊าป๊าชมคุณแม่ให้ลูกฟังอย่างเงี้ยค่ะลูกก็จะรู้สึกดีกับพ่อแม่นะคะ อันนี้เป็นคำพูดที่อยากจะให้พูดกันเป็นประจำนะคะอ่า อ่ามีอีกอย่างหนึ่ง ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาทำกันใหม่ สมมุติว่าลูกนะคะต่อจิ๊กซอว์ไม่สำเร็จวันนี้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาฝึกกันใหม่นะลูกนะคะอ่านะคะอันนี้เราพูดกับลูกได้บ่อยๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะทำให้ลูก มีความสุขในอนาคตเราต้องสร้างพ่อแม่มีอยู่จริงนะคะใน